แค่ก้าวเล็กๆอาจดูเล็กน้อยแต่ข้างในนี้มีความหมายอันยิ่งใหญ่ ก้าวแต่ละครั้ง บอกกับตัวเองมันคงไหว ก็ขอแค่ใจไม่หวั่นไหว ถึงฝันนั้นไกลสักเพียงไหน ต้องไปให้ถึง หลงทางบ้างก็แล้วไง แค่ย้อนไปตั้งใจหาทางดูใหม่ จะล้มลงยังไม่เสียใจ กลับยิ่งทำให้เราอดทนกว่าที่เคยด้วยซ้ำ ก็ยังคงมุ่งไป